เอาละครับ สวัสดีนะครับทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมวันนี้นะครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับ Cat Slab นะครับ วันนี้อยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Grakk เหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย เฮ้ยโมทอส อันแน่ ถ้าแบบนี้ดึงง่ายๆเลยเนี่ย นี่ เอ้า ไปไหนแล้ววะ โอ้มันอยู่นู่น อะไรวะเนี่ย ไปโคตรไว มันรู้ไง เหมือนมันรู้ว่าถ้าเกิดโดนผมดึงมันตายเลยเนี่ย วิบอยู่คนเดียวเหรอ อย่างนี้ก็หวานดิ มาแล้วมาแล้วย่องๆครับ เดี๋ยวพูดเสียงดังนะพูดเสียงดังนะเงียบๆหน่อย เอาเดินอย่างนี้ เดินอย่างนี้ก็รอดดีครับ ดึงไม่โดนกลับบ้านแล้ว อะไรวะนี่มันยึกยักเหรอ มันยึกยักใส่ผมอะ โมโห ต่อยคีปโชว์ โมโห ตบคีปโชว์มันครับ โหดไหม โหดไหม มานี่ เฮ้ย โดนแล้ว สวยเพื่อน ใส่หน่อย ตายปะ โอ้ยซูเปอร์แมนมา ถ้าซูเปอร์แมนไม่มานี่ผมแบบเข้าไป flicker ตดในป้อมเลยนะ อย่าบิน อุ้ย มันเปิดล้างสถานะ ผมไม่น่ารีบดึงเลย ในเมื่อไปล่างไม่ได้ kill เราไปข้างบนต่อครับ ไม่ดีไปตรงกลาง มาเก็บตรงกลางครับแอสเซนกายืนนิ่งๆแบบนี้ ขอโปรดเลย โอ้โห พาโลเลย ดึงไม่โดนอะไรวะเนี่ย ดึงไม่โดนกี่รอบแล้วเนี่ยโคตรไก่ อย่าให้ผมต้องเปิดพลังระดับ 100% เต็ม เนี่ยมอทอสโดนแน่ มอทอสโดนแน่ เอาดิ โดนแน่ๆ แต่ไม่มีใครมาเลยอะไรวะเนี่ยช่วยด้วย <laughs> เกือบตาย ไอ้บ้าเอ้ย ตรงกลางก็มากันแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย มอทอสตามหลังมา ผมเดินมาหวังจะดึงสักตัวหนึ่ง หวังจะเอาแอสเซนกา มัน เอ้ย มันดึงไม่โดน อะไรวะเนี่ย ผมมาไม่ทันใครเลย เอาแล้วแล้วจังหวะนี้ผมมากันคลิปล่างอย่างดุเดือดครับ มา เสร็จ skill อย่างเมามันครับในการบวกกับคลิป ต่อย ตด ต่อย ตด เฮ้ยซูเปอร์แมน ผมไม่อยาก โอ้โห มันต่อยหน้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะมา สวย เรียบร้อย แถมซุปด้วยปะล่ะ ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า ไม่ต้องบิน ไม่ต้องบิน สวย ได้คู่ครับ ผมบอกแล้ว นี่แหละ ต้นเกมผมดึงไม่ค่อยเอ้ย มันดึงไม่โดนอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ต้องรอแบบ late game หน่อยครับ หรือไม่ก็ให้แก๊กมันวิ่งไปสักพักนึงก่อนนะ ให้มันแบบลดความอ้วนก่อนนะครับถึงจะดึงไว มันเกี่ยวเหรอ มันเกี่ยวแน่ๆแหละ ถ้าผมจะดึงเอเซนกาตรงนี้ มันเกี่ยวเลย และเซนกา จบชีวิตไปทันที จบชีวิตสวย ไงครับ โอกาสเริ่มมาเลยครับ ผมเริ่มดึงโดนแล้วอะเริ่มมีกำลังใจในการดึงต่อไปในภายภาคหน้า แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับยังไม่เพียงพอครับต้องการทุกคนกดไลค์ให้ผมด้วยครับและชวนเพื่อนมาดูคลิปผมเยอะๆนะครับ ถ้าคลิปมันไม่สนุกยังไงช่วยบอกด้วยครับผมจะได้ตัดแต่งตรงนั้นนะครับลิ้นพันกันด้วย ที่แน่ๆโอ้โห ที่แน่ๆผมคิดว่าผมต้องปรับแต่งลิ้นผมก่อน เพราะมันพันกันบ่อยเหลือเกิน อ่ะครับจังหวะนี้ ดึงเอเซนก้าอีกรอบนึง มันไปแล้วอะ พูดให้ตื่นเต้นทำไมวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหไอ้ซุป มานี่โอ้ดึงไม่โดนไอ้บ้าก็มันพาพวกมาด้วย มันตบผมแล้วมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อน ลองซูเปอร์แมนให้ดี โอ้ตายแล้ว ตายแล้ว มันเข้ามาในนี้เลยเหรอ ดูดจวบได้สองสวย จังหวะนี้ซูเปอร์แมนยังไม่กลับบ้านครับซูเปอร์แมนยังห้าวหาญอยู่แต่ว่าผมกลับบ้านแล้วผมไม่อยู่แล้ว ปล่อยเพื่อนบวกกันไปครับ ต้องเอาป้อมนี้แล้วล่ะต้องได้แล้วล่ะจังหวะนี้ เฮ้ยโม ทอสนาย กล้าจะป้องกันป้อมนี้เหรอ แต่พวกเรามาสามนะเฮ้ย เฮ้ยมันโอ้ยดึงไม่โดน อะไรครับบินว่าวไปหนึ่งทีแล้วจังหวะนี้โมทอสสวนมายังไงผมบวกกับเพื่อน แต่ว่าเพื่อนถอยผมก็ถอยไปด้วย แล้วจังหวะนี้ว่าไงครับเรียบร้อยไวเลตโดนถ่ายไปผมวิ่งหนีครับ ขอโทษไวเลต จำเป็นต้องปล่อยทิ้งว่ะ เฮ้ยเรามาหาเกาะ carry ตัวอื่นต่อครับ เอาเดินอย่างนี้ สวยเดินอย่างนี้ ซูเปอร์แมน ทุบตดไปหนึ่งทีมันไม่ตกเครื่องบินอะอะไรอะ มานี่เอเซนกา ต้องตายแล้วซูเปอร์แมนตดใส่ทีนึงเพื่อเป็นการ slow แล้วก็ดูดซ้ำเรียบร้อย ภาคกับภาคมวยภาคเหมือนภาคมวย มานี่ เหมือนภาคมวย อ่ะครับจังหวะนี้เกมเราได้เปรียบครับ ดึงวิปมาหนึ่งทียืนนิ่งๆเหรอโอ้โหโอ้โห ดูเดือดมาก อ่ะมาเพื่อนตี สวย นี่ครับบริการถึงที่เสมอ เฮ้ยอีเลนดอร์ เฮ้ยอีเลนดอร์เข้าไปเสิร์ฟมันทำไมโอ้โหเรียบร้อย ไอ้บ้าเอ้ยอยู่ดีอีเลนดอร์ก็พุ่งเข้าไปครับ พุ่งเข้าไปทำไมอ่ะ <laughs> พุ่งเข้าไปโดนลิงทุบหัวแตกเลย กะโหลกเบี้ยวเลย มานี่ โอ้โห มันยืนนิ่งๆยังดึงไม่โดน เฮ้ย จะเอาใช่ปะ จะเอาใช่ไหมลิง โอ้ย มันตัน ไอ้บ้า ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน โอ้โห เฉียดหน้าไปครับเมื่อกี้ วิกซูเปอร์แมนแทบหลุด ไม่ตามแล้ว ผมไม่อยากตามแล้ว มันวิ่งไวเกิน นี่เปล่า หยอกนะ ไม่มีหรอก มันอยู่กลางแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย มาช่วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันกลับมาหาเองเลยเหรอ เอ้า ที่ตอนเดินจากข้านี่วิ่งหนี พอเราอยู่เฉยเขาก็มาหาเราเองครับ แล้วจังหวะนี้เอ็นบ้านเลยปะเนี่ย เอ็นบ้านเลยปะเนี่ย โอ้โห แกล็กดึงแม่นขนาดนี้ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว คนบ้าเลยมันจะเก่งขนาดนี้ มันทั้งหล่อเท่ และดึงแม่นมาก เพื่อนเรานี่แบบอยากขึ้นบ้านกันสุดๆเลยตอนเนี้ย โอ้หมอท้อตายคาป้อมหนึ่งที แล้วก็ดูดลิง ดูดลิงหรือดูดลมวะเนี่ย เต็มที่เต็มปอด ลมเต็มปอดเลยเมื่อกี้ นี่ เฮ้ยแต่จังหวะนี้ต้องตีป้อมแล้ว ต้องตีป้อมแล้วครับ ตีป้อมเลยเพื่อน ป้อม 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 นี่แหละครับ สิ่งที่ผมต้องการ ชนะไปอีกหนึ่งรอบครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ใครที่ดูจนจบนี่ก็ต้องขอบคุณมากๆเลย โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ก็ ผมก็จะเล่นแต่พวกฮีโร่ซ้ำๆหน่อย อย่างเช่นพวกแกล็กซูเปอร์แมนอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะเบื่อๆกันนิดนึงนะครับ แต่จะพยายามฝึกตัวอื่นด้วย จะได้เอามาเล่นให้ดูกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ บ๊ายบาย เฮ้ย ปวดฟัน